โอเค ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อ่ะจะพามารู้จักกับ Timer นะครับ เครื่องตั้งเวลานะครับ รุ่นนะครับ THC สิth ห้า เอ นะครับ โอเค เราไปดูข้างในกันเลยนะครับ หน้าตาภายในก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือ ด้านบนนะครับจะเป็นวันนะครับ อันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนทุกคนตั้งค่าใหม่นะครับ ขออนุญาต กดเซตค่าตรงนี้นะครับ อ่า reset นะครับ อ่า เมื่อ reset เสร็จนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะมันจะเริ่มมาเป็นวันจันทร์ครับ ก็คือวันวันวันแรกของสัปดาห์นะครับ แล้วก็ ส่วนเวลาก็จะขึ้นศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็ auto ก็คือ off นะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะพาทุกคนมาตั้งค่าของ วันนะครับ คือวันนี้คือวันพฤหัสบดีนะครับ ให้เรากดปุ่มรูปนาฬิกานะครับค้างไว้นะครับ แล้วก็กดตัว D นะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับ อังคารพุธพฤหัสโอเค ตรงนี้ขึ้นวันพฤหัสแล้วนะครับ แล้วก็อันดับต่อไปก็จะเป็นการตั้งค่า ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้สามทุ่มนะครับ ก็กดรูปนาฬิกาค้างไว้นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็ ตัว H นะครับ กดไปนะครับสามทุ่ม อ่า นาที ตอนนี้ สิบห้า นาทีครับ ก็กดนาฬิกาค้างไว้นะครับ แล้วก็ตัว M นะครับไล่ไป สิบห้า อ่ะสิบหกก็ได้นะครับอ่ะเผื่อไว้นะครับอ่าโอเค การตั้ง เซตเวลา นาฬิกาทั่วไปก็จบแล้วนะครับ ส่วนการตั้งค่าให้เครื่องทำงานใช่ไหมครับ ก็ให้เราดูตัวนี้ตัว P นะครับ ในหน้านี้จะขึ้นคำว่า on ก็คือ ช่วงเวลาที่เราต้องการให้เครื่องทำงานนะครับ แล้วก็ตรงนี้เลขหนึ่งก็คือ โปรแกรมที่หนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้ก็เวลายังไม่ขึ้นก็หมายความว่า เรายังไม่ได้เซตเวลานะครับ อ่าส่วนโปรแกรมการตั้งค่าตรงนี้ อ่าถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีอยู่ประมาณ สิบหก โปรแกรมนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะ อ่าอันนี้หนึ่งอันนี้คือปิดโปรแกรมหนึ่งนะครับสอง ปิดโปรแกรมสอง เปิดโปรแกรมสาม ปิดโปรแกรมสามอ่ะไปกันยาวๆเลยครับ อ่า ห้าสิบห้าโปรแกรมสิบหกโปรแกรมนะครับอ่ามีสิบหกโปรแกรมทั้งหมด โอเค เดี๋ยวไปตั้งค่ากันเลยนะครับโอเค อันนี้นะครับมันขึ้น on นะครับก็คือช่วงเวลาที่เราต้องการให้เครื่องทำงานนะครับ แล้วก็กดตัว H นะครับชั่วโมงที่เราต้องการให้เครื่อง ทำงาน ในที่นี้ผมจะตั้งค่าที่ สิบหกนาฬิกานะครับ สิบหกศูนย์ศูนย์ โอเค แล้วก็ การกดตัว P อีกทีนึงนะครับ อ่า ก็จะเป็นช่วงเวลาที่เรา ต้องการให้เครื่องปิด หรือหยุดทำงานนะครับ ก็กดชั่วโมงได้เลย อันนี้ผมจะให้เครื่องหยุดตอน เที่ยงคืนแล้วกันนะครับ ก็คือ ศูนย์ศูนย์ เอาเลย เลยก็กดวนกลับมาใหม่นะครับ อ่า แล้วก็กดตัว P อีกทีนึงนะครับ เข้าสู่โปรแกรมที่สองนะครับ ก็คือคำว่า on ก็คือช่วงเวลาที่ ให้เครื่องเปิดทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือผมจะให้เครื่องเปิดตอน หลังเที่ยงคืนก็คือ ยี่สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ยี่สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือเป็น ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นขอเวลาของวันใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ P อีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็น ให้เครื่องหยุดทำงานนะครับ off นะครับ ก็คือให้เครื่องหยุดทำงานเวลาไหนนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือก เป็น เจ็ดโมงแล้วกัน เจ็ดโมงเช้า นะครับ
สักครู่นะครับ
อ่า เจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับ เสร็จสิ้นแล้ว อ่ะ แล้วก็ผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมต้องตั้งสองโปรแกรมนะครับ ก็คือเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ตอน สิบหกนาฬิกานะครับ ถึง เอ่อ เที่ยง ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ เป็นเวลาของวันนี้นะครับ แล้วก็ หลังจาก ยี่สิบสี่ จุดศูนย์ศูนย์ ไปแล้วนะครับ ถึง เจ็ดโมง ก็เป็นเวลาของวันพรุ่งนี้นะครับ มันไม่สามารถตั้ง โปรแกรมแรกไว้ ที่เปิด สิบหก แล้วก็ ปิด เจ็ดโมงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเครื่องมันจะ ทำงานไม่ถูกเวลานะครับ เราต้องตั้ง หก ถึงเที่ยงคืน แล้วก็หลังเที่ยงคืนถึง เจ็ดโมงเช้านะครับ โอเค แล้วก็ อีกทีนึงนะครับ กดตัว P ให้ดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้ด้านบนนะครับ ด้านบนเราจะเห็นว่าวัน มันจะมีทุกวันเลยนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ที่เราไม่อยากให้เครื่องทำงานทุกวันนะครับ สามารถเลือกที่ ตัว D ได้นะครับ กดเลือกตัว D ได้ กดไล่ไปเรื่อยๆครับ สมมติว่าเราอยากให้ทำงาน เป็นวันเราก็ไล่ ไล่ไปเรื่อยๆ กดไล่ไปเรื่อยนะครับ วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์นะครับ หรืออยากให้ทำทุกวันก็กด ให้ ขึ้นทุกวันแบบนี้นะครับ โอเค การตั้งค่าเครื่อง คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราก็กดออกที่รูปนาฬิกาได้เลยนะ โอเค มันก็เข้าสู่หน้าหลักก็คือเวลาที่เรา เวลาปกติณตอนนี้นะครับ แล้วก็ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ลืมบอก อันนี้ เราต้องกดมาที่ นี่นะครับ ตัวนี้ Auto Off อยู่ตอนนี้ เราต้องกดมาที่ คำว่า On Auto นะครับ เฉพาะรุ่นนี้นะครับ รุ่นอื่นผมไม่ได้ใช้งานนะครับ รุ่นนี้ต้องกดมาที่ปุ่มนี้เท่านั้นนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องจากกันไปก่อน สวัสดีครับ